OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ วันนี้เราอยู่กับวิทยากรเป็นเทรนเนอร์ชื่อว่าโค้ชนัทนะฮะถ้าคุณผู้ชมติดตามก็จะรู้จักแล้วนะครับ คือเรากำลังคุยกับเขานะครับในเรื่องของหลักสูตรพิเศษก็คือหลักสูตรการสอนให้คนรวยด้วยการลงทุนคอนโดมิเนียมครับคุณผู้ชมครับ น่าสนใจมากเดี๋ยวมาติดตามต่อในตอนสองเชิญนะคุณกิ๊กซี่มีข้อคิดมาฝากก่อน
ค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อคิดที่เป็นประโยชน์กันนะคะ
ครับ
เราควรเริ่มต้นเพื่อชัยชนะ เพราะว่ามันอีกนิดเดียวค่ะ
เอานะนะบางคนท้อซะก่อนนะครับลุยต่อไปฮะเดี๋ยวก็ชนะแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยฮะ อ่ะวันนี้ให้เวลาเต็มๆนะครับเรื่องราวของโค้ชนัทคุณนัทสอนเรื่อง
เรื่องการเลือกของที่ใช่ก่อนฮะ
เดี๋ยว
อันเนี้ย
หลักสูตรของคุณนี่ไงนะฮะ
ครับ
สูตรสำเร็จเคล็ดลับรวยด้วยคอนโดครับคุณผู้ชมครับนะสอนให้คนลงทุนซื้อคอนโดเพื่อทำกำไรนะครับหลักสูตรของเขาสอนหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำลงทำเล
ครับ
นะครับที่ตั้งนะครับสอนให้เข้าใจเรื่องระบบการกู้แบงค์
ครับ
นะการผ่อนแบงค์กู้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่สอนเรื่องการผ่อนก่อนอันนี้สำคัญนะฮะอ่ะโอเคครับ
ครับ <laughs> ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งคุณมีเงิน หนึ่งแสนบาท
ครับ
หนึ่งแสนบาทเอาไปซื้อคอนโดกี่ห้อง
สามห้องในตอนแรก
สามห้องห้องละ
ห้องละสองล้านสองห้อง แล้วอีกหนึ่งห้องอยู่เองสามล้าน
โอ้โห
ก็รวมเป็นเจ็ดล้านโดยประมาณ
มีเงินแค่แสนเดียวจริงๆเลยป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มี
มีเงินสดๆประมาณแสนกว่าบาท
ทุนส
แต่มีเงินเดือนประจำอยู่
เท่าไหร่
ก็ตอนนั้น ถ้ารวมเงินเดือนเน็ตๆอย่างเดียวประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นได้
ก็คือง่ายๆครับมนุษย์เงินเดือนครับเงินเดือนประมาณเจ็ดหมื่น
ใช่มนุษย์เงินเดือน
เจ็ดแปดหมื่นนะครับแล้วก็มีเงินเก็บอยู่แค่แสนเดียวเท่านั้นเองจริงๆนะคุณไม่ได้มีแผนสองคืออันนี้กะว่าใส่สุดตัวแล้วก็สู้กันด้วยปัญญาเลยใช่ไหม
<laughs> ปัญญาครับ
โอเคนะครับเขาทำยังไงเชิญเล่า
คือเริ่มต้นจากการที่มันหลักการง่ายมากครับ คือการลงทุนมันมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะหุ้นเล่นทอง แต่หุ้นเนี่ยเราไม่สามารถกู้แบงก์มาลงทุนในหุ้นได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ ถ้าแบงก์ดูความเป็นไปได้ของโครงการนี้ว่ามันมีโอกาสที่มูลค่าทรัพย์มันจะสูงขึ้นเขาก็ให้กู้
อ่าฮะ
เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยึดทรัพย์เรา
โอเค
เงินเขาไม่หาย ผมก็เอาประโยชน์จากการที่ใช้คานผ่อนแรงฮะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า leverage ก็คือการลงทุนโดยใช้เงินคนอื่น
ครับ
มันก็คือเราอะไปบอกกับแบงค์ว่าตรงตรงเนี้ยเราลงทุนแล้วเราก็มีอนาคตในการที่จะปล่อยเช่าแน่นอน เพราะทำเลมันดี คนแย่งกันมากเลย ผมสามารถที่จะผ่อนคุณเนี่ยเดือนละหมื่น แต่ผมเก็บค่าเช่าได้เดือนละหมื่นสอง
บางคนซื้อคอนโดนะครับเล็งทำเลเลยแบบทำเลแบบไม่ต้องดีมากเอาที่เราผ่อนไหวนะครับบางทีก็แบบว่าเลือกเอาที่ถูกที่สุดแล้วเดี๋ยวก็กะว่าพอเช่าก็ได้ประมาณนึงอะแต่ว่าเราไม่ลำบากอะนะฮะกลัวว่าจะเป็นหนี้แล้วเดี๋ยวไม่มีเงินผ่อน
อันนั้นผิดแล้วครับ ครับ
แต่คุณไม่
ใช่ ไม่ฮะ
คุณไปเล็งเอาตรงที่มันดีสุดแพงสุด
ไม่ไม่ใช่ฮะณจังหวะแรกอะต้องดูก่อนว่าตรงนั้นอะเราไปซื้อทรัพย์สินหรือไปซื้อหนี้สิน
โอ้โหคมนะฮะอ่ะแล้วไปยังไงต่อฮะ เร็วๆอ่ะ
พอผมวิเคราะห์เสร็จแล้วว่าตรงเนี้ยมันคือซื้อทรัพย์สินแน่นอน แปลว่ารายได้มันจะเกิดขึ้นมาทันที
ครับ
หรือไม่ก็เท่าทุนแต่เราจะได้ทรัพย์เข้ามาในมือ
อืม ครับ
และแน่นอนคอนโดอย่างที่เรารู้ครับ ตอนสร้างกำลังยังก่อสร้างอยู่เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณสักสมมติตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อสร้างเสร็จปุ๊บราคามันจะโดดขึ้นมา ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วถ้าคุณยังคงเป็นเจ้าของมันอยู่
ฮะ
ต่อไปสักสามปีมันจะกระโดดไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ครับ โอ้คุณอ่านขาดว่างั้น
จริงๆทุกคนรู้หมดนะครับ ผมว่า
แต่แต่ไม่กล้า
ใช่ไม่กล้า
ทุกคนรู้อ่ะโอเคพูดคำนี้เนี่ยใช่นะครับทุกคนรู้นะฮะว่าคอนโดเนี่ยพอซื้อไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวอีกสามปีราคาขึ้นอ่ะไม่ต้องสามปีหรอกวันนี้คุณจองเนี่ยนะครับวันที่เขาขายห้องหมดเนี่ยเงินเอ่อราคาเนี่ยขึ้นเลย
ถูกต้อง
จากห้องละแปด แปดแสนหนึ่งล้านถ้าเขาขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับส่งมอบงานให้ฝั่งนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วขึ้นเลยล้านห้า
ไม่จริงเสมอไป ต้องเลือกที่ใช่ด้วย
อ๋อหรืออาจจะขึ้นนิดหน่อยอาจจะเป็นล้านหนึ่ง
ไม่จริงด้วย ที่แรกที่ผมอยู่อ่ะ ผมซื้อมาเจ็ดประมาณเจ็ดแสนตอนขายผมขายได้ห้าแสนผมอยู่มาสิบปีนะ
อ่า
มันขาดทุน
เอาแสดงก็มีพลาดเหมือนกัน
แน่นอนครั้งแรก mindset ผมกลัวการลงทุนมากไง แต่พอรถแฟนผมหาย ผมซื้อที่ใหม่แต่ผมทำการบ้านแล้วผมอ่านหนังสือ
อ๋อ
แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เป็นสถาปนิกด้วย ผมถึงรู้ว่าคอนโดอ่ะมันจะมีอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละที่มันเป็นทรัพย์สิน
คุณกำลังสอนให้คนไปหยิบไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
ถูกต้องคุณเก่ง
คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถ้าคุณอ่านขาดและคุณมีข้อมูลที่มากพอคุณเอาวิธีการของเขาไปหยิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นมันจะได้เงินแน่ๆ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปหยิบอี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
คุณก็ขาดทุน ก็ติดก็ก็ชัวร์ครับ คือถึงว่าโลกวันนี้มันอยู่ที่รู้หรือไม่รู้
แค่นั้น
แค่นั้นเอง
คุณกำลังจะสอนให้คนรู้
ใช่ครับ
ขอทริคนิดนึงหน่อยนึงแชร์หน่อย
ง่ายสุดเลยครับ ผมจะได้คอนโดที่ถ้าผมอยู่แล้วผมมีความสุข
อ่าฮะ
เวลาผมไปขายต่อคนอื่น ผมไม่ต้องใช้ overclaim
เอาซุปเปอร์ออกครับทีมงานทุกคนกำลังอยากดูฮะตากงตากล้องทุกคนอยากจะลงทุนกับคุณเชิญฮะ
<laughs> คือผมเลือกของที่ผมชอบก่อน
อ่าฮะ
แล้วผมคิดว่าถ้าผมไปอยู่เองแล้วผมมีความสุขกับเขากับสถานที่นั้น
ครับ
เวลาผมไปบอกเพื่อนหรือบอกลูกค้า ผมพูดจากใจอะครับ ผมไม่ใช่เทคนิคอะไรในการพูดเลย
อืม
และทุกคนที่ซื้อผมไปถึงแม้ว่าจะโดนบวกราคาแล้วนะคุณเก่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขา
อืม อืม
happy เพราะเหมือนกับเราเลือกของดีที่ใช่ให้ให้เขาเลย
โอ้โห หน้านี้หน้านี้บอกอะไร
นี่ครับมันเป็นคอนเซปต์ที่ผมรู้สึกว่า we believe that if you know how to invest in real estate you can retire young and retire rich faster than you think ผมใช้ leverage ตัวเนี้ยครับ ปัจจุบันนี้ผมไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ผมเกษียณละ
แปลด้วยสิ
แปลว่าถ้าเรารู้ผมเชื่อนะครับ ถ้าเรารู้วิธีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะคอนโดที่ถูกวิธีจากมืออาชีพแล้วเนี่ยเราสามารถเกษียณเมื่อเราอายุยังน้อยอยู่
ครับ ฮะ เออ
แล้วก็เกษียณแบบรวยด้วยนะ ไม่ใช่เกษียณแบบไม่ค่อยมีเงิน
คุณครับ ถ้าผมถามคำถามแบบ basic เลยนะ คอร์สคุณนี่เท่าไหร่ฮะ
คอร์สผมเนี่ยคือผมอะมีประสบการณ์ที่แย่มาก่อน อยู่ในคอนโดที่ไม่ดีและต้องทนอยู่
ครับ ครับ อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าไม่ดีมากๆผมไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกแบบผมเลย
ครับ
เพราะรู้สึกว่าโอ้โหมัน
อืม
suffer ใครมาบ้านผมผมยังไม่อยากให้เข้ามาเลยนะ เพราะว่ามันไม่ดี ผมก็เลยเปิดคอร์สนี้ถูกมากเลยครับ
เท่าไหร่
สตาร์ทเนี่ยสองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาท คำถามพื้นๆนะฮะ ของคนที่ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งคำถามนี้คือ อาจารย์อาจารย์นัทโค้ชนัทครับ ถ้าผมมีเงิน สองพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ ไปเรียนโค้ชนัทเนี่ย ระยะเวลาในการเรียนกี่กี่ชั่วโมงครับ
ผมจะเปิด preview ประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนเพื่อให้มาดู
สามชั่วโมง
แล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียนต่อ
ไม่ต้องเรียนต่อ
แต่ถ้าชอบก็มาลงต่อคอร์สนี้
ถ้าถ้าทั้งคอร์สเลยทั้งหมดเลย เรียนแบบหมดเรียบร้อยที่อาจารย์นัทวางไว้
ครับ
กี่บาท
คือเลเวลแรกเนี่ยมันมีสามเลเวล ถ้าให้ full package ตอนแรกก่อนนะครับแค่คุณลงทุนเป็นแล้ววิเคราะห์ได้เนี่ยครับ
อ่าอ่า
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย
เจ็ดพันแปดร้อยบาท
สามวัน
สามวันอยู่กับคุณ วันละกี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ก็อยู่ทั้งวันเลยครับ
เต็มวันนะ
ออกพาดูไซต์จริงสถานก่อสร้างจริง
เสร็จแล้ว อ๋อไปดูไซต์จริงด้วยเหรอ
ถ้าดูจากสไลด์จะเห็นว่าผมไม่เคยเรียนในห้องอย่างเดียว
คุณก็สะพายกระเป๋าพาลูกศิษย์ไปเลย
ใช่ นี่คือต้องเห็นของจริง
อ๋อ ที่ผมเห็นว่าโครงการคอนโดมิเนียมหลายที่ที่เขามีคนไปดูเยอะๆ เหมือนจะไปจองจริงไม่ใช่ไปเรียนกับคุณเนี่ยนะ
ไม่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 เวลาเวลาไปต้องมีเทคนิคนะครับ
เออ
ไม่ใช่ว่าไปเยอะๆเนี่ยเขาก็กลัวเขากลัวว่าเอ๊ะมาทำอะไรกลุ่มใหญ่ขนาดนี้คือเราก็ต้องไปแบบธรรมชาติ
อ๋อ ผมว่าเขาเห็นหน้าคุณตอนนี้เขารู้แล้วล่ะฮะว่า
ผมว่าอย่างนั้นแหละ
นะครับ โอเคครับ
<laughs>
นะฮะวันนี้นะครับคุณนัทเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยนะครับ มากมายนะครับ คุยกันเพลินเลยนะครับ วันนี้รายการ OTOPขายดี SME ขายรวยของเราก็ขอบพระคุณนะฮะโค้ชนัทนะครับณัฐวุฒิปราโมทนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการด้วยนะครับ ขอขอบคุณ ไอ ท็อป พลัส ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท สิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Letter ภาพสวยตามสั่งบนงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังกาเรียโดยวาซาบิช็อปนะครับ ติดต่อโฆษณาได้เลยที่รายการนี้นะครับ สุดท้ายฮะ ติดต่อที่คุณคุณนัทได้ที่ช่องทางอะไรบ้างครับ
ก็คือ Facebook ครับ
อ่า Facebook นะ แล้วก็
เฟซบุ๊กดอท คอม สแลช โค้ชนัช
โอเค แล้วก็มีเว็บไซต์
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชนัท ดอท คอม
ซึ่งตอนนี้ก็มีเติบโตไปก็มีหลายหลักสูตรนะครับเพราะว่าเป็นเทรนเนอร์ฝึกอบรมแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เห็นความต้องการเห็นสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ก็มอบหลักสูตรดีๆให้
ครับ
อ่ะหลักสูตรการเรียนนะครับ สูตรสำเร็จเคล็ดลับรวยด้วยคอนโดเมื่อสักครู่นี้นะขอทิ้งท้ายนิดเดียวนะครับ สรุปง่ายๆคือว่าถ้ามีเงิน เจ็ดพันแปดร้อย บาทใช่ไหม หรือประมาณ
ครับ
แปดพัน บาทเนี่ยแล้วไปเรียนกับคุณนัทเนี่ยนะครับโค้ชนัทเนี่ยจากนั้นคุณจะต้องมีเงินลงทุนหน่อยหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ควรจะต้องมีหน้าตักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าหน้าตักอยู่แค่ประมาณแสนหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
โอกาสผิดพลาดมันมันเยอะไหมฮะ
คือยุคนี้ต้องบอกก่อนราคาคอนโดมันต่างจาก สี่ ปีที่แล้วเยอะมากถ้าให้ดีนะครับก็ควรจะมีแสนขึ้นไป
ครับ ควรจะมี
แต่ผมมีวิธีการที่เอาแสนคุณเนี่ยสามารถเล่น สามารถลงทุน สามารถที่จะเข้าไปสตาร์ทได้เลย โดยวิธีการ
โอเค
ที่ผมสอน
ลองดูลองดูการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษานะครับข้อมูลก่อนลงทุน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าโค้ชนัทคุณคุณคิดว่าวิชาความรู้คุณเนี่ยเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่กลุ่มผมจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่กระทบ ถ้ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
เออ
เพราะผมสอนแบบละเอียดยิบ และมีคนลงทุนได้จริงครับ
โอเค โอเคนะครับมีคนกล้าพูดแบบนี้นะคุณไม่ลองเปิดใจให้เขาดูแหละฮะขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
OTOPขายดีSME ขายรวยครับ